ซื้อเพิ่น
ป่ายายจีนจะพาเดิน
ลอดท้องพญานาค
ปาด แม่ทาแน่
งามเลยวะ
ทาก่อน ฮูนดา ฮูนฟูนองค์ใหญ่ๆสูงๆ ไป พอไปโลดพูดนะโอ้แสงอาทิตย์ส่องงามงามทางนี้
สุดแล้วบ่นี่
ออกมาได้แล้วบ่
ได้เยอะ
สุดแล้ว เอออันนี้มีปู นี่องค์ ใหญ่
เอามันคือว่าเอาน้ำใส่
อันนี้
ปูก่อนเด้อ
ปูเดี๋ยวพาไปชมรอบๆ องค์ใหญ่ปันไดพี่น้อง อยู่ บ้านห้วยสีเสียด บ้านห้วยสีเสียด อำเภอภูหลวงเป็นยายกินผู้น้อยๆหนึ่งบ่ ให้กินผู้น้อยๆหนึ่ง องค์บักใหญ่ ได้บ่เคยเห็นกับมาไหวมากราบขอพรเด้อ องค์ปู่มุจลิน เดี๋ยวพาอ่อนชมเบิ่ง ปาด
ระวังเด้อบักง่ายๆเสียน